จับมันอะ
กำคัดอยู่มันกำคัดอยู่
ไม่เมื่อกี้มันเลี้ยงเปล่า
อืมเรียอยู่
ไหนนี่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 
เบรกมันมีแต่เบรก
เด็ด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 
โอ้ยเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อันนี้เกียร์
ถอยหลังหน่อยเอออีหนูอีหนู
อันนี้เกียร์อะไรวะ
เอาเกียร์ให้
เนี่ยได้เกียร์ละ
ได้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  ไปยัง
ไหนวะ
ไปไหน
เพื่อน
ขาตั้งขาตั้งขาตั้งซ่อนรูป ฮะ
ได้งอแงอีกปะเนี่ย
เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยหมามันจะไล่กูเนี่ย
แล้วแหละ ตามดิ สัตว์เอ้ยได้เป็นเหี้ยเนี่ย
กูพร้อมแล้ว
กูว่าใด
ได้
กูพร้อมเข้าบ้านแล้ว
ต้องวางอย่างนี้เลย เอ้ยกล้าเฮ้ย มาดิ
กูไม่ใช่ละ
เอาขยะทิ้งให้ด้วยนะครับวันเนี้ย
ไปเขาเรียกไงยมจินดาเออ เออใช่ใช่ เฮ้ย เป็นไรวะ รถเรียกเราคันเร่งไว้เนี่ย อะไรวะ เฮ้ยมันจะรีบไปไหนวะไอ้สัตว์ มึงเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์กับตายมึง ขับที่หายไอ้คิดหมาย อันไหนอะไรนะ แล้วเซ็กแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นว่าว้าวกูนี่แบกอยู่ไอ้เหี้ย มันคายขับไอ้เหี้ยมากเลย
เห็นไม่อยู่เนี่ย
ดูดูดูหน้าไว้ดูหน้าไว้ ดูหน้าไว้ ครับไปส่งพีเคครับ จะถึงไหมเนี่ยเหี้ยฝนจะตกไหมเนี่ยเออรีบไปก่อนตอนเนี้ย ครับครับครับ นี่ไปส่งกับพีเคเลย ซิ่งเลย ซิ่งเลยเดี๋ยวฝนตก เฮ้ยหรือว่าจะแยกกันเลยวะฝนแรงแล้ว แยกแยกแยกเลยนะแยกเลยนะ เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกันเพื่อน ไป เดี๋ยวกูไปทางมึงไปสุนทรภู่เลยนะ บ้านกูได้ฝนตกก็แล้วจะตกก็ตกเลยที่ไม่โคตรไหวอ่ะ เจอกันเพื่อนเจอกัน ขับรถดีขับรถดี ขับรถดีเพื่อน โอ้ยเฮีย นี่มันกี้เจองูด้วยครับ น่ากลัวก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดี ผมรีบจริงๆฝนตกมันก็ อันตรายนะครับขับอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ